สวัสดีครับวันนี้นะครับคือผมนะครับ คือมีมีคนนะครับไม่เชื่อว่าเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่มีวาเดนนะครับเดี๋ยว พี่อ่าไอพวกที่ชอบมาขัดหัว นั่นไงพูดถึงก็มาแล้วนะ กลับลงดินไปก่อนนะจ๊ะ ก็คือผมเวอร์ชันที่ผมเล่นนะครับมีวาเดนนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีไอไอที่วัด คือผมใส่ไอ sculk shaker ไว้ใต้ดินนะครับก็เลยเวลามีเสียงมันก็เลยจะ มีไอวัด ไม่ต้องทำอะไรกันละ ก็คือก็คือเวลาแบบ ผมก็คือเวลามีแบบเสียงดังๆมาไอ้ sculk shaker ข้างใต้มันก็จะร้องนะครับแล้วก็ไอ้วาที่มันก็จะมุดดินออกมา ก็คือนี่นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดู ในการทำเสียง หลังจากนั้นก็จะมีบางอย่างเกิดขึ้น นั่นไง นี่ไงมันมาแล้ว ก็คือ sculk shaker ร้องปุ๊บวาเดนก็จะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ววันนี้ ร้องอยู่ได้ ร้องอีกแล้วใช่ไหมไอ้ sculk shaker นั่นยังมาแล้ว อ่ะ อันนี้มากับ add-on มังกรนะครับ เริ่มรำคาญแล้วนะ ก็คือมันมากับ add-on มังกรนะครับอันนี้ ปล่อยมันร้องไปเลยรำคาญ อยู่ไหนละไอตัวนั้น ปล่อยมันร้องไปเลยรำคาญละ นี่นะครับ spawn Warden นะครับก็คือเป็นไข่ สามารถเสกไอ้วาเดนสุดน่ารำคาญนี้ได้นะครับ นี่ มันก็จะมาแล้วผมก็จะฆ่ามันทิ้งนะครับ อ่ะให้มันเล่นน้ำให้มันเล่นน้ำของมันไป มันโดนลาวาไม่เป็นไรนะครับไอ้วาเดนเนี่ย อ่า มาอีกแล้ว เงียบนี่ครับ อ่า Sculk Shaker ที่ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมนี่ เอากุญแจล็อกไว้แล้วเนี่ย ล็อกไว้สองอัน เอากุญแจล็อกไว้ มันจะได้ไม่ออกมา เอาล็อกไว้แล้วมันออกมาได้ มันมุดไปตรงอื่นแล้วก็ออกมา น่ารำคาญจริงแกเนี่ย ก็คือนี่ก็คือ Sculk Shaker นะครับ เวลาทำเสียงดังสามครั้งมันก็จะ ร้อง มันก็จะมีไอ้วาเด อ๋อ สงสัยเป็นเพราะไอ้ Sculk Shaker อันเก่า ช่วยเงียบก่อนนะครับ ตัวที่ไหนร้องเหล่าเนี่ย โอ้ย อีดาว จบ เงียบ Insane Damage เสียงจากที่ไหนเหล่าอะ พี่หนวดจัดการมัน มาจาก add-on มังกร พี่หนวดจัดการวาเดนซะ จริงๆมันคือเถาวัลย์ นี่ได้อะไรด้วยเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะร้อยมันมุดดินกับเองเลย รำคาญละ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกเลยมุดขึ้นมาทำไมอ่ะ แค่มีเสียงกุญแจเองโอ้ย กลับไปนอนหลับเหมือนเดิมไปอีวาเดน <laughs> ผมอยากเห็นท่ามุดดินมันเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเดินทำไม แล้วมันมุดลาวาได้ปะอยากรู้อะ ล้านปีต่อมาแกก็ยังไม่ลงไปอะนะ Golden Key Island ช่างมันรำคาญละ ก็คืออันนี้เป็นตอนมืดนะครับ รอสนะรอสถานะ บรายเนตใช่ปะ เออ ดาร์กเนต น่าตรงนั้นจะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ ที่มากับ add-on มังกรนะครับ และไอ้ตรงนี้ก็จะมีเพชรด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย